การทดสอบเสาเข็ม ทดสอบความสมบูรณ์ของเสาเข็ม หรือเรียกว่า Load Strain Integrity Test หรือ Seismic Test นะครับที่นิยมเรียกกัน เป็นการทดสอบหาความสมบูรณ์ของเสาเข็มนะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมและแพร่หลายกันมากๆ เนื่องจากค่าทดสอบไม่แพง เครื่องมือนี้เราเรียกว่าเครื่องมือ Pile Echo Test หรือเครื่องมือ PET
โอเค
หลักการก็คือจะเป็นค้อน
พอ
ที่จะได้รับการออกแบบพิเศษเป็นตัวส่งผ่านสัญญาณพลังงานและคลื่นความเค้นลงไปในตัวของเสาเข็ม
17 เมตรกว่า
และนำมาสะท้อนกลับเพื่อนำมาวิเคราะห์แปลผล
ใช่
เพื่อจะหาความสมบูรณ์ของเสาเข็ม
โอเค
ว่าเสาเข็มเนี่ยมีความเป็นโพรงฮันนีโคมหรือความไม่ต่อเนื่อง
เข็มสมบูรณ์
ความบกพร่องของเสาเข็มหรือไม่
เอาเลย
การทดสอบนี้ ผลการทดสอบที่ได้จะเป็นกราฟความเร็วหรือความเร่งของคลื่นที่เดินผ่านตัวของเสาเข็มต่อความสัมพันธ์ของเวลา
เอาเลย
ซึ่งคลื่นเหล่านี้จะสะท้อนกลับเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของเสาเข็มหรือหน้าตัดหรือ
แป๊บนึง
FC Prime อย่างไรก็ตามการสะท้อนกลับของคลื่น
สวย
อาจจะเป็นผลรวมของการเปลี่ยนแปลงความต้านทานของสภาพดิน ความเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของเสาเข็ม
เอาเลย
และการวิเคราะห์การทดสอบนี้
ลงเองเลย
จะอ้างอิงตามมาตรฐาน ASTM D5882-07 อันนี้เป็นตัวกราฟที่ได้จากการทดสอบเสาเข็มนะครับ
พอ
เราก็ต้อง ใช้ทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญ ในการประเมินและวิเคราะห์ กราฟที่ได้จากการทดสอบ อันนี้ก็เป็นภาพการทดสอบนะครับ มีค้อน มีหัวสัญญาณ และทำการเคาะ
เอาเลย
สัญญาณก็จะส่งมาที่ตัวเครื่องประมวลผลตัวแท็บนะครับ ซึ่งมีโปรแกรมของ การวิเคราะห์เสาเข็มนะครับ เราก็สามารถจะประเมินและวิเคราะห์เสาเข็มได้
8 เมตร
สวย
วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ถูกประหยัดและรวดเร็ว สนใจงานตรวจสอบเสาเข็มด้วยวิธี seismic test นะครับ หาความสมบูรณ์ของเสาเข็ม ความบกพร่องของเสาเข็ม สามารถติดต่อทางบริษัท All Engineering Service ได้เลยครับ
พอ